เกิดอะไรขึ้นกับ Ethereum ในมุมมองของคุณนิรันดร์กระทั่งว่ามี อี ที เอฟ แล้วเนี่ยก็ยังค่อนข้าง underperform มากเลยค่ะ
ผมคิดว่าตอนนี้เม็ดเงินมันไหลไปที่ Bitcoin มากกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ Bitcoin เป็น story หลักของ Cycle Cycle นี้ครับที่ผ่านมาทุกๆ Cycle สี่ ปีมันจะมีหลายๆ มันจะมี story ของของ Cycle Cycle นั้นถูกไหมครับปีนี้ Cycle ของ Bitcoin เพราะว่าเรื่อง อี ที เอฟ เรื่อง adoption ต่างๆนะครับตัว Ethereum เองผมคิดว่า Ethereum ก็อย่างที่คุณกีตาร์พูด performance ก็น่าผิดหวังนะครับแต่ถ้าดูราคา Ethereum นี่ก็น่าผิดหวังอย่างที่ทางคุณกีตาร์พูดเลยคือตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาถึงตอนนี้ราคาก็ยังทรงๆอยู่ไม่ได้เติบโตเทียบเท่าของ Bitcoin จริงๆแล้วมันมีมันมีหลายๆปัจจัยมากที่ที่ทำให้ Ethereum เป็นอย่างนี้นะครับก็ส่วนหนึ่งก็คือการเติบโต Ethereum เองเนี่ยเมื่อเทียบกับคู่แข่งคู่แข่งอื่นๆที่เป็น Layer วัน chain อื่นๆที่เป็น Layer วันเช่น Solana แล้วมี chain ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาใช่ไหมครับแต่ถามว่า Ethereum ดีไหมคือ Ethereum ก็ยังเป็นเหรียญใหญ่อันดับสองของโลกถูกไหมครับแล้วก็ถ้าพูดถึงมุมมองการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ Ethereum ก็เป็น number หนึ่งเสมอนะครับผมแค่คิดว่านักลงทุนอาจจะมีความคาดหวังว่าใน cycle นี้จะมีการเติบโตหลายๆอย่างในเหรียญต่างๆซึ่งต้องบอกว่าต้องบอกตรงๆว่าอาจจะมีความผิดหวังเล็กน้อยกับการเติบโตของของ
ค่ะ
ecosystem Ethereum นะครับผมเลยคิดว่าตอนนี้เป็นตลาดที่เราไม่สามารถบอกว่า
ค่ะ
altcoin ทุกทุกๆ altcoin จะขึ้นหมดเลยเวลาเรา analyze ครับเราต้องดูว่าแต่ละเหรียญมีปัจจัยอะไรบ้างมีพื้นฐานอะไรบ้างนะครับเราต้องแยกแยะได้ว่าเหรียญอะไรดีหรืออะไรไม่ดีครับนั่นคือหนึ่งเหตุผลที่ทาง BinanceTH ของเราเนี่ยเราก็มีเหรียญต่างๆมากมายให้เลือกให้เลือกนะครับเรามีเหรียญประมาณสามร้อยห้าสิบเหรียญนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่มีจำนวนเหรียญมากที่สุดในประเทศไทยนะครับเราต้องการสร้างการเข้าถึงให้ลูกค้าหลายหลายแบบนักลงทุนหลายหลายประเภทมาลงทุนในหลายๆเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญพื้นฐานดีหรือไม่ดีจะมาลงทุนแบบระยะยาวหรือระยะสั้นครับเราก็จะเป็นแพลตฟอร์มตัวเลือกให้ลูกค้าของเรา
อืม
ตรงนี้เนี่ยทาง BinanceTH เราก็มีส่วนที่เราเรียกว่า BinanceTH Academy นะครับแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญต่างๆที่เรา publish ทุกๆ week บนช่องทางของเรานะครับรวมถึงเราทำ Market Outlook เลยนะครับว่าแต่ละ sector ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเรามี publication ตรงนี้ทุกๆสอง week นะครับก็สามารถความตั้งใจของเราคือเราให้เรามีจำนวนเหรียญที่มากแล้วแล้วก็ให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้มาศึกษาเหรียญต่างๆก่อนที่เลือกจะลงทุน
ค่ะตกลง altcoin season เนี่ยวิวของคุณนิรันดร์นะเท่าที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะคะมันมีไหมรอบนี้นะคะหรือว่าที่คนบอกว่า halving รอบนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นจุดแตกต่างก็คือไม่มี altcoin party
ครับผมว่าทุกคนมีความคาดหวังเกี่ยวกับ Altcoin Party นะครับเราเองเราเองเวลาเราเราเราทำวิจัยใช่ไหมครับเราก็เราก็ดูว่า cycle อื่นๆ cycle ที่ผ่านมามันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า Altcoin Party Altcoin Party คืออะไรคือตอนนี้ราคา Bitcoin พุ่งสูงขึ้นแล้วนักลงทุนก็จะเทขาย Bitcoin บ้างแล้วก็เอากำไรเนี่ยมาซื้อ Altcoin ทำให้ราคา Altcoin พุ่งขึ้นครับก็ ก็มันก็เลยมี expectation มีความคาดหวังว่าในทุกๆ cycle เวลา Bitcoin พุ่งขึ้น altcoin ก็จะตามมาครับ cycle นี้ค่อนข้างแตกต่าง ตัว narrative คือ Bitcoin เองครับก็ทุกคนก็จะเอา liquidity เนี่ยไปซื้อที่ Bitcoin มากขึ้น ทีนี้ราคา Bit พอลูกค้านักลงทุนเนี่ยยังมีความคาดหวังว่า Bitcoin จะพุ่งสูงขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขาย Bitcoin มาเอากำไรมาซื้อ altcoin มากอย่างรอบที่แล้ว ครับผมมองว่าช่วงนี้ ผมว่ามันถ้าถามต้องต้องตอบก่อนว่านักลงทุนทุกคนมีมี risk profile ที่แตกต่างกันนะครับแต่ละคนอาจจะรับความเสี่ยงที่แตกต่างกัน ถ้าผมถ้าถามผมในเชิง neutral เนี่ยผมคิดว่า คนที่รู้จักคริปโตดีอยู่แล้ว ผมจะแนะนำว่า ก็อาจจะแบ่งพอร์ตเป็นพอร์ตที่พอร์ตระยะยาว เพราะตอนนี้จะมีเพราะความผันผวนตรงนี้มันก็จะมีการราคาที่ขึ้นขึ้นลงลงเนาะถ้าราคาตกลงมาก็สามารถเก็บซื้อเพื่อการสะสมในระยะยาวนะครับแล้วก็อาจจะมีพอร์ตระยะสั้นที่เล่นรอบนะครับก็คืออาจจะตั้งซื้อตั้งขายตามรอบเพราะความผันผวนสูงเนี่ยเราอาจจะสามารถ สามารถเล่นรอบได้นะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องทำอย่างระมัดระวังมี risk management ที่ดีมี stop loss ที่ดีครับอันนี้สำหรับลูกค้าที่พอที่เคยลงทุนในคริปโตอยู่แล้วสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยมาลงทุนมาก่อนผมว่าเป็นช่วงที่ดีในการเก็บครับก็เก็บเพื่อระยะยาวอาจจะเริ่มเล็กๆก่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าสิ่งเพราะคริปโตหรือ Bitcoin ตรงนี้เนี่ยมันช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตทั้งหมดของคุณได้นะครับแม้ว่าบวกแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีผลต่อ diversification ของความเสี่ยงของพอร์ตคุณมากๆครับ